สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ นี่คือตะขอ ไม้เลยนะครับนี่เพิ่งเฮ็ดกับหน้าเมื่อกี้ หน้าละว่าราคากี่บาทครับหน้านี่
กาห้าร้อย
ห้าร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องใครสนใจคอมเมนต์ทักด้านล่างผมเลยหรือติดต่อ ไอ ดี ผม แบบนั้นก็
ครับก็เกาะสร้างให้พร้อม
ก็สร้างให้เบิ่งพร้อมนะครับ แต่ตอนนี้นี่บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยเนาะหน้าเนาะ
ครับทำพิธีทำทำพิธี
แค่ บ่ทันได้ทำพิธีนะครับแค่
เสนอราคาก่อน
เสนอราคาก่อนนะครับนี่ใครสนใจ มีหลายนะครับนี่พ่อแม่พี่น้อง เป็นยี่สิบ สามสิบได้ตอนนี้นะครับ
มีเครือไอเครือเอเอไม่เครือตะวัน
เพื่อเถาวัลย์อย่างดีนะครับพ่อแม่พี่น้องใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับพ่อแม่พี่น้องสนับสนุน วิธีคนกับช้างนะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ เรามีออเดอร์ส่งอยู่นะครับตอนนี้เราก็ส่งให้อยู่แต่ผมก็นำเสนอพ่อแม่พี่น้องใครอยากได้สนใจเป็นสิริมงคลเจ้าของนะครับนี่แต่ขอ บ่ทันได้ตกแต่งอันใดนะครับแต่
ทำพิธี
บ่ทันได้ทำพิธีเดี๋ยว มีพิธี ของสร้างเกาะสร้างเดี๋ยวจะนำเสนอให้เบิ่งนะครับแต่ตอนนี้เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมก่อนนะครับนี่ ห้าร้อยบาทนะครับพ่อแม่พี่น้อง หรือ สิมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ของเบอร์น้องเจมส์เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับใครสนใจก็ทัก ถามควานเจมส์ได้เลยนะครับก็ ลูกเล่านั่นล่ะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็ ทำการตกแต่งนะครับ เดี๋ยวจะไปส่งให้นะครับ ตอนนี้มีมีเขามาหลายนะครับใครสนใจ ทักเข้ามาได้นะครับนี่ ตะขอ เดี๋ยวถ้ามีติดต่อมาหลายจะ เฮ็ดให้เป็นแบบดีๆเลยนะครับเอาแบบเข้าโบสถ์เข้าวัดเข้าว่ากันไปเลย <laughs>
ครับ
นี่แหละครับพามา
ผมไม่เฮ็ดซื้อขายคือหมู่เขาเฮ็ด ถูกต้อง
แม่นครับถูกต้อง
ตามโบราณ
ตามโบราณนะครับ ใครสนใจก็คอมเมนต์ด้านล่างได้ นี่แหละครับพามาเยี่ยมรับชม สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพ่อพี่น้อง นี่แหละพามารับชมอีกหนึ่ง บทบาทของควานนะครับพ่อพี่น้อง ไม่ไม่เขา ไอ้เครื่องมันยังนะ
ไม่มูไม่ เออไม่ ไอ้ กกขันจ้องไม่ย่อ
อ๋อกกกกแคนจ่องกับไม้อีย่อ นะครับ
ไม่เฮ็ดทั้งม่อน
อืมนี่ครับ
ไม่เนื้อดีครับไม่ดี
ตอนนี้ก็สิมีอยู่ตอนนี้มีอยู่สามสิบประมาณนะครับมองด้วยตาเปล่านี่ครับ ลายสวยเป็น นะครับ สวยงามดี นี่แหละครับใครชอบก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ คลิปสั้นๆมาฝากพ่อแม่พี่น้อง นะครับ